มื้อเย็นนี้เป็นคนจีนค่ะ มีกินอาหารจีนค่ะ ทนายบราซ่า เจียห้องแห่งมั้ง เจียทงเส เจียทงแห่ง
เอา ปวยเล้งผัดน้ำมันหอยค่ะจานเล็กนะคะ หมูผัดไข่จานเล็กค่ะ แล้วก็เอา ข้าวส่วนเล็กเหมือนกัน ข้าวผัดปูจานกลางค่ะ แล้วก็เอา ไม่เอาต้มจืดหรือต้มยำ ไก่เมืองหรือไก่ดำตุ๋น ต้มยำ แล้วก็เอาไก่ดำตุ๋นเครื่องยาจีน ค่ะ ห้าอย่าง
เห็ดหูหนูผัดไข่นะคะ
แม่แม่เอาตะเกียบให้มันคนรัศมี
เห็ดหูหนูผัดไข่ มันมีอันหน้าเต่าแฝงของมัน
ปวยเล้งผัดน้ำมันหอย
ปวยเล้งผัดน้ำมันหอยค่ะ โอเค
ไก่ดำตุ๋นยาจีน
อ๋อไก่ดำ
พูดจบก็อะอย่าง
ไก่ดำตุ๋นยาจีน
กินแล้วนะ
เอาเลย
อ่าตักเลย จะกินหมดเลยเนี่ยโหไก่ตัวเบ้อเร่อ
มันมันเป็นนะมันก็เป็นแค่น้ำแกงเอง
โอ้ออนดูดิ
แม่ก็เอาอะไรหั่น
ต้องเอา จิ้ม ต้องเอาไอ้
กันแม่แม่จะเอาอะไรก่อน
ก็น้ำนะมันมีอะไรมั่ง
เนี่ยไก่มันเปื่อยนี่ไง
ว้าว ไก่สักหน่อย ตักให้ออนนะ
เอาแม่ก่อน
ต้องแย่งกันน่ะได้กินทุกคน
ไม่ต้องแย่งกัน
ไม่ต้องเกี่ยง
เยอะแยะ
ดีเนาะไก่ไก่เข้าตัวไม่ใหญ่ ไม่ค่อยมันเท่าไหร่
อืม อ่า
ปีกนะนะออนนะ
จ้ะ
แทะไปเลยนะ
ชอบชอบนอนชอบปีก
โอเค ชอบปีก ชอบบิน ชอบปีกกินปีก
บินอยู่ในบ้าน
จะได้สวย
<laughs> บินอยู่ในบ้าน
บิน
โอเค
เขาว่า
เป็นไงจ๊ะ
thank you เขาว่าถ้า
อืม
ไม่ได้ไปไหนก็ขอให้ได้เปลี่ยนรองเท้า
เป็นไงแม่
เปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่ คนชอบเดินทาง แล้วก็ย้ายมุมไปไปมามา
อืม แน่ถูกต้อง
ไก่ดำตุ๋นยาจีน
ดำแจ๊ะ
แม่ลองชิมพริกสิเขาบอกว่าอร่อย
อืมหอม
อะไรนะ
พริกพริก
นะ
พริกอันเนี้ย
ปกติเขาจะกินกันอะไรพริกเนี่ย
ก็เหมือนกัน
ข้าวผัดปูค่ะ
เป็นไงพริก
เค็มเค็มเผ็ดเผ็ด
อ๋อส่วนนี้เป็นไงล่ะคะ
ก็เป็นหอย
เหมือนหอยทอด
หอยนางรมค่ะ
อ๋อ
อืม
ขอตักให้น้าช้อน
อ๋อเดี๋ยวนะน้าออนหมุนไปหน้าน้าออนนะน้าออนก็ตักเองก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเค
ลืมไป
มันหมุนได้ค่ะ
ลืม ลืมลืมลืม
เนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องต้องกิน
ลืมลืมลืม
บางทีเพิ่นมาแชร์กันเนี่ยนะ ชวนกันมากินก็แชร์กัน
คือเพิ่งก็เปลี่ยนก็เป็นเจ้ามือ
อืม
อ๋อวันนี้ได้กินข้าวผัดปู
ไม่กินอย่างเหรอ
ข้าวผัดปู
อืม เออเขาไม่เออขอเดี๋ยวเขาขอช้อนอย่างนี้เขาได้ปะ
โทษนะคะ ขอช้อนส้อมด้วยได้ไหมคะ
อ๋อส่วนไม่เคยกิน
เคยกินไก่ไอ้เปียกก็ทำละ หอยทอด
อ๋อ
ชุดเดียวพอค่ะขอบคุณค่ะ
อันก็ฮู้กะ
เอาจานใหญ่ไหมแม่ ขนาด
เอออาจารย์ใหญ่ดีกว่าตักง่ายดี
อืมก็ เห็ดหูหนู
ผมว่า
เปรี้ยวหวาน ปลากระพงผัดเปรี้ยวหวานค่ะ อิ่มแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> อิ่มแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ